สวัสดีครับวันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับแอดจะมาสอนวิธีการ Hard Reset redmi Note 12 สี่จี กับ สิบสอง ห้าจี นะครับ ก็จะใช้ต่อเมื่อนะครับ เครื่องค้างเครื่องรวน การลืมรหัสผ่าน ขายต่อ มาเริ่มทำกันอย่างช้าๆกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ปิดเครื่องให้สนิท ต่อมาครับให้เรากดปุ่มเร่งเสียงกับปุ่ม power พร้อมกันครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นแหละครับ กดแช่ไว้เลยครับ พอเรากดแช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาทีครับ ก็จะขึ้นโลโก้คำว่ามิ ให้เราเอานิ้วมือครับที่กดปุ่มเปิดปิดออกนะครับ แต่ปุ่มเร่งเสียงยังกดแช่ไว้อยู่ แต่นิ้วที่กดปุ่มเร่งเสียงครับ ยังกดแช่ไว้จนกว่าจะขึ้นหน้านี้นะครับ main menu ต่อมาครับใช้ปุ่มเร่งเสียงลดเสียงครับ เลื่อนหาคำว่า Wipe Data ต่อมาครับให้เลือก Wipe All Data ต่อมาให้เลือกคำว่า Confirm ปุ่ม Power เพื่อเลือกได้เลยครับ หนึ่งครั้งครับ นี่ครับ เครื่องก็จะทำการล้างข้อมูล ต่อมาครับกดกลับ หนึ่งครั้งครับ Back to main menu เลือกได้เลยครับ กด power หนึ่งครั้งครับ นี่ครับ ต่อมาครับให้เลือกคำว่า reboot กดได้เลยครับ นี่ครับ ต่อมาครับให้เลือกคำว่า reboot to system ครับ เครื่องก็จะทำการ reboot เครื่องใหม่ครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ จนกว่าจะขึ้นหน้าจอสีขาวคำว่า เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ เราก็เข้าเมนูได้ตามปกตินะครับ กรณีเครื่องล็อก Gmail นะครับ หรือว่าล็อกอีเมล เราต้องป้อนอีเมลให้ถูกครับ Redmi Note 12 สี่จี กับ Redmi Note 12 ห้าจี ครับ ทำเหมือนกันเลยครับ พอถึงขั้นตอนนี้ครับ เราก็กดเลือกภาษา เลือกตั้งค่า Wi-Fi เข้าไปตามระบบยอมรับยอมรับไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเข้าหน้าจอปกติ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ